วันนี้เขาเข้ามาแชร์นะ 8 คำพูดที่จะพูดแทนคำว่า I don't know I don't know มาดูกันว่า 8 คำพูดที่จะพูดนั้นมีอะไรบ้าง อันที่ 1 I'm not sure I'm not sure คือการพูดว่า I'm not sure มันดีกว่า I don't know ตรงที่ว่ามันพยายามบอกคนที่เราพูดด้วยว่าเราก็ไม่เชิงไม่รู้สักทีเดียว แต่ว่าเราไม่มั่นใจ มันจะดีกว่าตอบว่าเราไม่รู้ ก็คือ I'm not sure I'm not sure อันที่ 2 ก็คือ I don't think I can answer that I don't think I can answer that I don't think I can answer that อันนี้ก็จะประมาณว่าฉันไม่คิดว่าฉันจะตอบคำถามนั้นได้ อาจจะเป็นสถานการณ์ที่เรารู้สึกว่าเราลำบากใจ เราไม่ได้อยู่ในตำแหน่งหรือ position ที่จะตอบคำถามนั้น หรือว่าอาจจะเราไม่รู้จริงๆ ทีนี้เราก็ไม่ตอบว่า I'm not sure ละ เราก็ตอบว่าฉันไม่คิดว่าฉันจะตอบคำถามนั้นได้ ก็คือ I don't think I can answer that I don't think I can answer that อันที่ 3 I wish I know I wish I know ก็คือเป็นการตอบลักษณะว่า ฉันก็หวังว่าฉันจะรู้นะ ฉันก็หวังว่าฉันรู้ แต่จริงๆ แล้วฉันไม่รู้ ก็คือ I wish I know I'm afraid I don't know I'm afraid I don't know ฉันเกรงว่าฉันจะไม่รู้ อันนี้ก็เป็นการตอบเป็นทางการหน่อยกับคนที่เราไม่คุ้นเคย I'm afraid I don't know ฉันเกรงว่าฉันจะไม่รู้นะ ต่อมาก็คือการที่แบบไม่รู้อะไรเลย คือไม่รู้จริงๆ ไม่รู้ยิ่งกว่า I don't know อีก ก็คือ I have no idea I have no idea หรือ I have no clue I have no clue I have no idea ก็คือฉันไม่มีไอเดียอะไรเลย คือฉันไม่รู้อะไรเลย คือ blank เลย I have no idea หรือประโยคถัดมาก็คือ I have no clue ก็คือ clue นี่ก็คือแปลว่า ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุเลย ไม่รู้อะไรเลย ไม่มี clue เลยเนี่ย I have no clue I have no clue ก็ใช้คำนี้ได้เหมือนกัน Your guess is as good as mine Your guess is as good as mine Your guess is as good as mine ก็คือการคาดเดาของคุณก็ดีพอๆกับฉัน การคาดเดาของเพื่อนก็ดีพอๆกับเรา การคาดเดาของเธอก็ดีพอๆกับฉันนั่นแหละ Not as far as I know Not as far as I know Not as far as I know ประโยคนี้จะประมาณว่ามันก็อาจจะเป็นจริงของโลกใบนี้ หรือเป็นจริงแบบที่มันเป็น แต่มันไม่เป็นความจริงในความรู้สึกของฉัน หรือในความคิดของฉัน มันจะแปลคล้ายๆแบบนี้ และที่สำคัญที่ควรจะมีต่อท้ายคำว่า I don't know I have no clue I have no idea อะไรแบบนี้เนี่ยคำนั้นก็คือคำว่า but I will try to find out for you but I will try to find out for you ก็คือว่าแต่ฉันก็จะพยายามหาคำตอบให้คุณนะ หรือว่า I will double check and let you know I will double check and let you know หรือว่า I will try to find out the answer and get back to you later I will try to find out the answer and get back to you later คือว่าฉันพยายามหาคำตอบให้เธอนะ แล้วก็จะย้อนกลับมาหาเธอในภายหลัง โอเคนะรู้ 8 คำนี้แล้วอย่าลืมเอาไปใช้นะ ทบทวนด้วยนะ อย่าลืมทำการบ้านนะ เขารอการบ้านอยู่ เขารอการบ้านอยู่ Practice makes perfect. Do it more and more and you will get better and better. เจอกันบทหน้าจ้ะ See ya. Bye bye.